วัดเชียงทอง ลาว วัดเชียงทอง เป็นวัดหลวงประจำราชวงศ์ล้านช้าง ราชวงศ์หลวงพระบางและราชวงศ์ลาวตั้งอยู่ในนครหลวงพระบาง ประเทศลาวสร้างขึ้นราวพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสาม โดยสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์ผู้ปกครองราชอาณาจักรล้านช้างตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำโขง เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างตอนเหนือที่งดงามมาก จนได้รับการขนานนามว่าเป็นอัญมณีของศิลปะล้านช้าง ปีคศหนึ่งสี่เก้าเก้า ราชวงศ์มังรายแห่งอาณาจักรล้านนาเกิดว่างกษัตริย์ พระนางจิรประภามหาธีเวทีผู้เป็นพระอัครมเหสีในพระเมืองเกตเกล้า ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์หญิงเพียงหนึ่งปีบ้านเมืองก็เกิดระส่ำระสาย ถูกอาณาจักรรอบข้างรุกรานและในยุคที่บุเรงนองเป็นผู้ชนะสิทธิ พระนางจิรประภาจึงเชื่อมสัมพันธ์กับอาณาจักรอยุธยา และอาณาจักรล้านช้างให้แน่นแฟ้น แต่พระองค์ครองราชย์ได้เพียงหนึ่งปีจึงสละราชบัลลังก์ และทูลเชิญพระชัยเชษฐาจากเมืองหลวงพระบางแห่งอาณาจักรล้านช้างช้าง ลงมาปกครองแทน เนื่องจากพระนางยอดคำทิพย์พระอัครมเหสีในพระเจ้าโพธิสาราช แห่งอาณาจักรล้านช้างหรือผู้เป็นแม่ของพระชัยเชษฐา พระราชธิดาของพระนางจิรประภา จึงเห็นว่าหลานชายของตนมีสายเลือดล้านนา จึงให้มาปกครองเชียงใหม่ แต่พระชัยเชษฐาปกครองได้เพียงหนึ่งปี พระราชบิดาเกิดสวรรคตกระทันหัน พระชัยเชษฐาจึงต้องกลับไปเถลิงราชสมบัติครองราชล้านนา พระองค์จึงอัญเชิญพระแก้วมรกตกับพระพุทธสิหิงค์ จากเชียงใหม่กลับไปหลวงพระบางด้วย หลังจากนั้นพระองค์ก็เริ่มสร้างวัดเชียงทองขึ้นในใจกลางกรุงหลวง และอาณาจักรอยุธยาต่างก็ตกเป็นเมืองขึ้นของหงสาวดี พระชัยเชษฐา ทรงย้ายเมืองหลวงหนีลงไปสร้างนครหลวงเวียงจันทร์เป็นราชธานีแห่งใหม่ เมืองหลวงพระบางจึงปล่อยทิ้งร้างและหมดบทบาทลง พระแก้วมรกตถูกอัญเชิญลงมานครหลวงเวียงจันทร์ด้วย ส่วนพระพุทธสิหิงค์ทรงคืนให้กลับเชียงใหม่ ในปีคศหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด อาณาจักรล้านช้างแตกเป็นสาม ฝ่าย คืออาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง อาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์และอาณาจักรล้านช้างจำปาสัก เมืองหลวงพระบางจึงกลับมามีอำนาจอีกครั้ง ไม่ขึ้นตรงต่ออาณาจักรลาวเวียงจันทร์และจำปาสัก และได้มีการซ่อมแซมวัดเชียงทองเรื่อยมาทุกรัชกาล จึงเกิดลวดลายที่มีเอกลักษณ์ต่างจากนครเวียงจันทร์และจำปาสัก วัดเชียงทองจึงถึงถือเป็นวัดประจำราชวงศ์ลาวหลวงพระบาง และเป็นสุดยอดแห่งสถาปัตยกรรมลาวล้านช้างมีลวดลายที่วิจิตรตระการตา สิมวัดเชียงทอง สิมวัดเชียงทองหรือพระอุโบสถวัดเชียงทอง ได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมล้านนา ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าชัยสาชาติ ได้นำช่างหลวงไปจากเชียงใหม่ และได้ต้นแบบการสร้างมาจากวิหารวัดโลกโมลีเชียงใหม่ราชอาณาจักรล้านนา สร้างด้วยการก่ออิฐถือปูนโดยสิ่งที่โดดเด่นคือหลังคาซ้อนสามตับ ซึ่งดัดอ่อนโค้งและลาดต่ำลงมามากบนกลางสันหลังคามีการทำช่อฟ้าหรือ สัตบุริพันธ์อันเป็นการจำลองจักรวาลตามคติพุทธศาสนา หน้าบันแกะสลักเป็นรูปลายดอกตาเวนหรือลายดวงอาทิตย์ สิมแห่งนี้ได้รับการบูรณะเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บนผนังทั้งด้านนอกและด้านในประดับด้วยลายรดน้ำ ปิดทองบนพื้นสีดำเรียกว่าลายฟอกคำ ส่วนด้านหลังของสิมประดับด้วยภาพประดับกระจกสีเป็นภาพต้นทอง หลวงพระบางที่เที่ยวลาวแห่งนี้ที่แม้จะเป็นเมืองที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะ แต่ก็เปี่ยมไปด้วยแสงของธรรมชาติบริสุทธิ์วัฒนธรรมและวัดสวยอย่าง วัดเชียงทองวัดเก่าแก่ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของหลวงพระบาง จะวิจิตรงดงามขนาดไหนตามเรามาไหว้พระธรรมบุญที่วัดเชียงทองที่เที่ยวหลวงพระบาง กัน ถ้าถามถึงวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของหลวงพระบาง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหนึ่งในนั้นก็ต้องมี วัดเชียงทองที่ตั้งอยู่ตรงบริเวณที่แม่น้ำคานไหลมาบรรจบกับ แม่น้ำโขงนั่นเองค่ะความโดดเด่นของวัดแห่งนี้คือ สิมหรือพระอุโบสถที่เก่าแก่ที่สุดของเมือง เป็นสิมที่สะท้อนถึงสถาปัตยกรรมล้านช้างได้อย่างวิจิตรงดงามจนได้รับการยกย่องให้เป็น อัญมณีแห่งล้านช้าง นอกจากนี้วัดเชียงทองยังมีหอพระม่าน ที่ประดิษฐานพระม่านหนึ่งในสามพระพุทธรูปสำคัญของเมืองหลวงพระบางอีกด้วย วัดเชียงทองสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง สองพันหนึ่งร้อยสาม ในสมัยของ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์ผู้เคยปกครองทั้งล้านนาและล้านช้าง โดยวัดแห่งนี้สร้างขึ้นก่อนที่จะย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่เวียงจันทร์ วัดแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นวัดประตูเมืองและเป็นท่าเทียบเรือทางเหนือของตัวเมือง เนื่องจากตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำโขงนั่นเองจนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ วัดแห่งนี้ก็ได้รอดพ้นจากภัยอัคคีในสงครามปราบฮ่อ เมื่อครั้งฮ่อบุกเผาทำลายตัวเมืองมาได้ และยังสามารถอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมแห่งนี้เอาไว้ได้มาจนถึงปัจจุบัน สิมหรืออุโบสถของวัดเชียงทองถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นสิมที่สะท้อนศิลปะล้านช้างออกมาได้อย่างชัดเจน เห็นได้จากหลังคาแอ่นโค้งลาดต่ำลงมาซ้อนกันอยู่สามชั้น ส่วนกลางของหลังคามีเครื่องยอดสีทองชาวลาวเรียกว่าช่อฟ้า ประกอบด้วย สิบเจ็ด ช่อแสดงให้เห็นว่าเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์สร้าง เพราะหากเป็นวัดสามัญทั่วไปแล้วจะมีช่อฟ้าเพียง หนึ่งถึงเจ็ด ช่อเท่านั้น ส่วนหน้าบันหรือที่ชาวลาวเรียกว่าโง่ ประดับตกแต่งด้วยเสียรนาคและลวดลายเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ภายในสิมเป็นที่ประดิษฐานพระประธานหรือพระองค์หลวงรวมถึง พระบังจำลองที่ประดิษฐานอยู่ด้านข้าง หลังจากที่กราบไหว้องค์พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ห้ามพลาดไปชมผนังด้านหลังของพระอุโบสถ ซึ่งเป็นงานกระจกสีที่ประดับตกแต่งจนกลายเป็นต้นทองขนาดใหญ่ และรูปสัตว์ในวรรคดีสื่อถึงตำนานการสร้างเมืองหลวงพระบางเมื่อกาลก่อน ถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และเยี่ยมชมเป็นอย่างมากค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ก็คือหอพระม่านที่ประดิษฐาน พระม่านหนึ่งในสามพระพุทธรูปสำคัญของเมืองหลวงพระบางนั่นเองค่ะ ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่สามารถเข้าไปในหอพระม่านได้ ถ้าอยากชมความงามของพระม่านอย่างชัดเจนก็ต้องรอช่วงหลังสงกรานต์ที่จะมีการอัญเชิญองค์พระม่านมาให้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ก็ยังมี หอพระพุทธไสยาสน์ผนังด้านนอกทาพื้นเป็นสีชมพูกุหลาบ ตกแต่งด้วยกระจกสีเป็นลวดลายสวยงาม บอกเล่าถึงนิทานพื้นบ้านที่มีคำสอนเกี่ยวกับธรรมะไว้เตือนสติผู้คน เป็นผลงานที่ทรงคุณค่าไม่แพ้กับจุดอื่นๆในวัดเลยค่ะใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวหลวงพระบาง วัดเชียงทองถือเป็นสถานที่สำคัญที่ควรมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลสักครั้งในชีวิต